อ่าสุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ อ่า อี พี นี้ อี พี สองครับของ รถสิบล้อเฮานะครับ มีสามคันเนาะ อ่า อี พี แรกอะคันนี้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลแนะนำเนี่ยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามครับอย่าลืมขอสำคัญคือกดติดตามเนาะพี่น้องนะ <laughs> ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อ มามามาเมืองคันนี้ครับคันนี้ก็ ตามเมือนครับ ตัวนี้เครื่อง อี เอช ร้อยอ่า อี เอช ร้อย เอช ร้อย เกียร์ เฟลอครับ แปดเกียร์เดินหน้า มีเกียร์หนึ่งพิเศษน้ำพี่น้อง ฟุลเลอร์ สองเผาครับ สภาพยางก็อยู่ประมาณ หมดแล้ว <laughs> ยางก็หมดแล้วครับ ยางกับบ่หลายครับยางหมด กะ ตามสภาพครับพี่น้องขายเพิ่นก็ขายตามสภาพเนาะ ช่วงล่างโอเคครับช่วงล่างตัวนี้เป็นดุมใหญ่ครับ ดุมใหญ่เนาะ ดุมใหญ่ เขาโบกี้ยังเปียๆอยู่ครับพี่น้อง ดำ ดำโอเคครับเพราะว่า พวกซีนพวกอย่างในดำนี่ผมกับเพิ่งเปลี่ยนไปครับ กระบอกดำนี่เพิ่งเปลี่ยนซีลข้างในไปครับพี่น้อง อ่า ประมาณนี้ครับกะ รถคันนี้ก็ เพิ่นตั้งราคาไว้ เดี๋ยวผมจะมาบอกเราๆท้ายคลิปเนาะ พี่น้องมึงตามสภาพกัน สภาพกระบะคันนี้โอเคครับเป็นกระบะเหล็ก กระบะเหล็ก กระบะเหล็กกระบะเหล็ก เสาสามต้นครับ ระแนงสามไม้ครับ เสาเพราะว่ากระบะคันนี้เป็นรถจอดเพิ่นเฮ็ดกระบะมาใหม่แล้วเพิ่นจอดบ่ค่อยได้เรียนงานครับ พื้น เป็นกระบะยังโอเคครับ มาเรียนงานกับบ่ปานใดครับกระบะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง เหล็กหนาเหล็กยังดี ข้อดีของคันนี้คือมีตัวลากพ่วงให้พร้อมๆครับ มีแท่นลากพ่วงให้พร้อมแต่ลำโพงน่าจะ ใส่งานบ่ได้เราพี่น้องต้องเปลี่ยนครับ ลำโพงต้องเปลี่ยนเนาะ พี่น้องครับไป คือว่าเสียไปลากลูกคันนี้ก็โอเคครับพี่น้องลากอ้อยลากหยังเนาะ โอเคเลยสวยเลย อ่านี่ครับ โอ้มีหอด นี่อย่างน้อยไม่เห็นทั้งใส่นี่ ตัวอะไรพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เขาเจ้าติดฟองน้ำครับ คือเอาไปท้อยน้ำตาลเนาะพี่น้องเนี่ยไปก็ยังยังอยู่เลยครับ ไปท้อยน้ำตาลครับ เวลาแล้วกันมันหัวครับพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้ครับก็ ถังน้ำมันก็สภาพประมาณนี้ครับ ช่วงล่างก็ ยังโอเคครับช่วงล่างยังแน่นๆอยู่ครับ สองเพลา พี่น้องสองเพลา เกียร์ พี่น้องลองสภาพเกียร์ นี่ครับ <laughs> แท่นยืด แป้นคาดผมก็เฮ็ดไม่ครับ เล็กนะคาดเขาง่ายครับครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง เกียร์กะเครื่องกะ เอ่อ เห็นบ่เนาะมันอยู่ไหนแต่เนาะ กะ อี เอช ร้อยแล้วครับพี่น้องสองร้อย สองร้อยยี่สิบแล้วมั้ง มึงสภาพภายในเนาะครับ คันนี้กะระบบแอร์ยังกับครบหมดครับแค่มันบ่เย็นก็ต้องได้ไปไล่ระบบใหม่นิดหน่อยครับ คันนี้หัวก็ถือว่า หัวก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง หัวถือว่าบางครับ หัวบางอยู่ครับคันนี้บ่มี อันนั้นครับบ่หัวหัวหัวคันนี้บ่ผุเนาะพี่น้องสภาพยังโอเคโอเคเลยครับ เบิ่งภายในพี่น้อง ก็มี อันนี้ขาด หายเนี่ยนิดหน่อยครับ มันก็ลดหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับภายในครับภายในคันนี้ก็ถือว่าหัวบางอยู่ครับ นี่ครับข้างบน ก็อยู่ประมาณนี้ครับ โซนก็นี่ครับ ถือว่าสวยอยู่ครับพี่น้องสวยอยู่ นี่ครับ จบ ประตู ประมาณนี้ครับ สีก็นี่ก็โอเคครับสวยยังสวยอยู่พี่น้อง หัวก็ถือว่าบางอยู่ครับ <laughs> เบิ่งสภาพโดยรวมครับพี่น้อง กะนี่เนาะพี่น้องเบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด เก้าแปดหนึ่งสี่สามเจ็ดศูนย์เก้า สามารถติดต่อได้ครับ พอดีป้ายบ่มีป้าย บ่มีป้าย บ่มีป้าย ติดขายเนาะนี่ครับตามนี้แหละครับ ตามเบอร์นี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่จังไหนผมจะเอารูปลงให้เมืองเนาะ เออพี่น้องสนใจติดต่อกับติดต่อ ตามเบอร์นี้เลยครับ ติดต่อตามทั้งสามเบอร์เลยครับติดต่อได้ทั้งสามเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ขายขายครับ <laughs> ก็ฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ผมว่าคำดำไว้เนาะพี่น้อง โอ้ลืมมึงไฟในทางนี้นะพี่น้อง ลืมเลย ฟังเสียงน้ำพอดีอันนี้แบตอ่อนเดี๋ยวผมสินั่นไหมไฟใน ขออภัยด้วยครับไม่ได้ล้าง <laughs> พอดีไปจอดไว้มันนั่นนะนี่ครับสภาพก็โอเคอยู่ครับ เกียร์หัวเกียร์ครับ สภาพเกียร์ก็โอเคครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง เกียร์ ตามนี้เลยครับเกียร์ อ่ะมาฟังเสียงครับพี่น้อง มีตัวตัดไฟกันครับ เสียงเกียร์จะดังยังไงนะครับ ว่า เกียร์รุ่นนี้ว่าดังกับเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดเคยเล่นรุ่นเกียร์รุ่นนี้ ขันเงียบกับถือว่าเก่งสุด <laughs> บวกลบกับโอเคครับครบทุกอย่างครับ ตัวจานนี้ครบครับ เสียงเกียร์กันนิ่งๆครับพี่น้อง อย่างนี้ถ้าเสียงเกียร์นะครับ มาฟังเสียงครับเดี๋ยวผมวนผมฟังเสียงครับ โอเคป่ะครับพี่น้อง พอได้ฟังบ่ ก็ประมาณนี้นะ กะ ราคาเพราะเรื่องราคา ราคาคันนี้ตั้งไว้อยู่หกสิบแปดครับ หกแสนแปดหมื่นครับ อ่าราคาต่อรองหน้างานได้เนาะพี่น้องเนาะนิดหน่อยครับ พี่น้องกะสนใจกะตามเบอร์นี้นะครับ ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสี่ สามเจ็ดเก้าศูนย์ครับ อีกเบอร์หนึ่งกะศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์หกแปด ห้าสามศูนย์แปด อีกเบอร์หนึ่งกะศูนย์แปดสาม สองเก้าเก้าเก้าสองสามหก อ่า ก็ ฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับก็ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับกดฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ กะ อี พี ต่อไป อี พี ที่สามกะฟูโซพี่น้องอ่าคลิปนี้กะ สุขสบายดีเนาะพี่น้องสวัสดีครับ